สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเจาะลึกนะครับไอเทมเวทนะครับแล้วก็วิจัยไอเทมเวทนะครับว่าแต่ละไอเทมทำงานยังไงนะครับผมแล้วก็เราควรที่จะใช้ประมาณไหนแล้วก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับไอเทมเวทนะครับในคลิปก่อนนะครับก็จะเป็นคลิปไอเทมเจาะเกราะเอ้ยไม่ใช่ไอเทมเจาะเกราะโจมตีกายภาพไอเทมโจมตีกายภาพนะครับผมแต่ชิ้นนี้นะครับผมก็จะเป็นไอเทมเวทนั่นเองนะครับผมมาดูกันนะครับว่าไอเทมเวทแต่ละชิ้นทำงานยังไงมี stack ยังไงนะครับผมควรจะใช้งานประมาณไหนมีไอเทมอะไรบ้างมาดูกันนะฮะ
Mello Topup บริการ 24 ชั่วโมง เติมประหยัดกว่าเติมเอง เติมถูกเติมไว มีบริการเติมเกมชั้นนำ ใช้เพียงแค่ UID หรือ OpenID ปลอดภัยไร้ refund เติมได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ Mello Topup
ใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป เริ่มต้นที่ไอเทมแรกเลยนะครับ ไอเทมแรกก็คือหนังสือนะฮะยันปลุกเสกนะครับผมยันปลุกเสกนะครับมี stack อยู่ที่ 50 พลังเวทนะครับ250 HP cooldown 20อ่ะแล้วก็ฟื้นฟู mana นะครับ 15% ทุกๆ 10 วินาทีชำนาญศาสตร์เวทการลด cooldown สูงสุดจะเพิ่มขึ้น 5 คือชิ้นเนี้ยถ้าเราออกมาปุ๊บเราจะสามารถออกลด cooldown ได้ถึง 45% โดยปกติแล้วเกมนี้จะสามารถออกลด cooldown ได้แค่ 40% นะครับผมเรามาดูกันนะ ผมจะออกลด cooldown อันนี้ 10อ่ะผมออก 4 ชิ้น cooldown 40%นะดูนะที่ cooldown 40%ออกชิ้นที่ 5 cooldown ก็ยังเป็น 40%อยู่ แต่ถ้าเราออกชิ้นนี้มาปุ๊บ cooldown จะขึ้นมาเป็น 45%นั่นเองนะครับผมก็คือมันจะไป max cooldown สูงสุดของตัวนี้นะครับผมปกติแล้วมันจะตันแค่ 40% แต่ตอนนี้มันจะไป max ให้มันตัน 45% นะฮะก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่ใครที่ใช้ลด cooldown เยอะๆต้องการลด cooldown เยอะๆออกตัวนี้จะคุ้มมากนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะฟื้นฟู mana สูงสุด 15% ทุกๆ 10 วิก็คือถ้าเราออกมาปุ๊บ mana เราใช้ไปใช่ไหม mana เราใช้ไป mana เราใช้ไปหน่อยฟื้นฟู mana ฟื้นฟู mana เห็นปะ mana ก็จะเด้ง mana ก็จะเด้งอ่ะเด้งเรื่อยๆเห็นไหมก็คือมันจะฟื้นฟู mana ทุก 10 วินาทีนะฮะ ฟื้นฟูไปก็ง่ายๆนะมันก็ฟื้นฟู mana เรื่อยๆนะครับผม 15% นะครับผมเอาง่ายๆเลยนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับชิ้นต่อไปนะครับก็เป็นขนนกสวรรค์นะขนนกสวรรค์นะครับจะได้พลังโจมตี 55 แล้วก็มีตีเร็วนะครับแล้วก็ดูดเลือด 10% การโจมตีปกติแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็การโจมตีปกติเนี่ยจะได้รับความไว 6% นะฮะสูงสุด 5 stack ก็คือแล้วถ้าเราตีครบ5 stack เราก็จะตีไว 30% เลยนะครับผมก็เป็นคล้ายๆ Sven Hunter นะฮะในเกม ROV นะครับผมก็มันจะมี stack นะดูนะ ตีปุ๊บเนี่ยจะมี stack ยิ่งตียิ่งตีไวยิ่งตียิ่งตีไว ยิ่งตียิ่งตีไวไหม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูดเลือด 10%ด้วยนั่นเองนะครับผมน่าจะดูดเลือดกายภาพไหมตอนนี้ก็เป็น 30% ละมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเราจะได้ดูดเลือด 10%น่าจะเป็นดูดเลือดกายภาพนะปึ๊บปึ๊บตีตีดูดเลือดดูดเลือดได้ปะดูดเลือดดูดเลือดอาจจะมองไม่เห็นภาพเพราะมันตีเบา ก็เป็นดูดเลือดผมใส่ดูดเลือดไปเป็น 30%จะได้มองภาพง่ายนะ เห็นปะ78 78 78 78 78แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่เอาแค่ 10%เลือดมันก็เด้งนะครับผมเลือดมันก็เด้งแต่มันเด้งน้อยมันเด้งแค่ 10%นะ เนี่ยฮะก็เลือดก็จะเด้งขึ้นทีละหน่อยเห็นปะเลือดเด้งขึ้นทีละหน่อย ดูเลือด 10%นะครับผมอย่างตัวนี้ตัวเวทนะครับผมตัวนี้ตัวเวทนะครับตีธรรมดา190 190เดี๋ยวผมไปเจ็บก่อนเดี๋ยวเรามา test กันไปด้วยกันเลยนะครับว่าการโจมตีปกติเนี่ยมันสามารถดูเลือดได้ไหมดูเลือดธรรมดานะเลือดไม่เด้งนะครับผม เราใส่ดูเลือดเข้าไปเอางี้เลยดูเลือดโจมตีปกติดูเลือดเข้าไปดูเลือด 10%ตี ดูเลือดได้นะครับผมดูเลือดได้ตีเป็นเวทก็ดูดเลือดได้ตีกายภาพก็ดูดเลือดได้นะครับผมการเป็นการโจมตีธรรมดานะฮะการดูดเลือดนะครับ 20% ดูดเลือดคือตรงนี้นะ 20% ดูดเลือดนะครับผมแสดงว่าตัวนี้ถ้าเราออกมาเราก็จะได้ดูดเลือด 10% แล้วก็การโจมตีปกติแต่ละครั้งจะเพิ่มความเสียหายเวทแล้วก็จะได้รับความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดูนะฮะเพิ่มความเสียหายเวทปกติ เราตีอยู่ที่จะมีเลข200คือการโจมตีของเราเพิ่มความเสียหายเวทคือ80อ่ะ88อ่ะคือมันเพิ่มขึ้นมานะฮะ ถ้าเราไม่ออกเห็นไหมเราตีแค่นี้ แต่ถ้าเราออก มันจะมี damage เสริมขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะมี stack ด้วยนะฮะถ้าครบ5 stack เราจะตีไว stack ละ 6% นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ ขนนกสวรรค์นะครับต่อไปนะครับก็เป็นไอเทมชิ้นนี้นะครับไอเทมชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นนาฬิกาแห่งโชคชะตานะฮะก็ได้พลังเวท 45 แล้วก็ได้ max เลือด max mana แล้วก็ลด cooldown 10 นะครับผมมาดูที่เอฟเฟกต์ติดตัวนะฮะเพิ่มพลังป้องกันแบบไฮบริด 4.5 บวก 1 แต้มเป็นเวลา 5 วิ เพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูสะสมสูงสุดได้ 6 ครั้งเพิ่ม 1 stack ทุกๆ 0.4 วิถ้าเกิดว่าสร้างความเสียหายใส่ศัตรูเนี่ยเราจะได้ป้องกันแบบไฮบริดเพิ่มขึ้นสมมติว่าเราออกขึ้นมาเรามีเท่าไหร่ป้องกันเวทไม่ได้บวกอะไรนะ29 29 กับ20 ก็คือป้องกันแบบไฮบริดคือเพิ่มทั้งกายภาพและเวทนะครับผมเราเอาชิ้นนี้ขึ้นมาปึ๊บเมื่อกี้เป็นเท่าไหร่เมื่อกี้เวลผมเลื่อนพอดีปะเนี่ย ใช่เวลผมเลื่อนพอดีนาฬิกาโชคชะตาออกมาปุ๊บจาก 33ไม่เพิ่มนะครับผมตอนนี้มันยังไม่เพิ่มนะครับก็เราก็สร้างความเสียหายใส่ศัตรูสร้างความเสียหายเวทสะสมสูงสุดได้6 stack เดี๋ยวเราจะสร้างความเสียหายเวทเนี่ยมี stack นะ ครบ6 stack นะดู พลังป้องกันเวทและพลังป้องกันกายภาพเราเพิ่มขึ้นนะท่านผู้ชมเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมเป็น69นะครับผมบวกมา36บวกมา36นะฮะทั้งป้องกันเวทแล้วก็ป้องกัน กายภาพ แต่ถ้า stack ไม่เต็ม stack หมดแล้วก็จะเหลือ 33 เท่าเดิม แสดงว่ายิ่งปล่อย skill ไอคือตัวเนี้ยมันสร้างความเสียหายแล้วไง ตัวไหนที่ใช้ skill แบบโยน skill โยนออกไปอ่ะ โยนทำ stack ทำความเสียหายเรื่อยๆ ก็จะได้ stack เพิ่มขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวนี้นะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์อันนึงนะครับ เมื่อ HP ต่ำกว่า 50%จะฟื้นฟู 15% ของ HP ตลอด ตลอดคือทำยังไง มาดู HP ต่ำกว่า 50% เนี่ย เห็นไหมมันจะเด้งเลือดเรื่อยๆ ทุก 3 วิ เมื่อกี้เห็นปะมันจะเด้งเลือดเรื่อยๆทุก3วิ cooldown 60นะครับผมนี่ตรงนี้ cooldown 60 วินาที ก็คือว่ามันจะเด้งได้ทั้ง mana แล้วก็เลือดเลยถ้าต่ำกว่า 50%ประมาณนี้นะครับผมก็คือเหมาะสำหรับพวกตัว support ไหมอย่างนี้ชิ้นนี้นะครับผมใครที่ใช้แล้วก็อยากจะให้มันเด้ง mana เลือดต่ำแล้วก็เป็นสายเวทแบบแนวถึกๆนะฮะผมว่านะ เพราะว่ามันได้เกาะกันกายภาพค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ เกาะกันกายภาพแล้วก็เกาะกันเวทได้มาโอ้โหได้มากี่หน่วยอะ stack เต็มอะ ได้มากี่หน่วย เนี่ยลองครบ6 stack ดิ ได้มา66หน่วยอ่ะโอ้แม่งโคตรเยอะเลยอ่ะเอ้ย66หน่วยไม่ใช่มันเป็น ulti ของไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวเราตีธรรมดาเฉยตีธรรมดาเฉยได้มาประมาณ40หน่วยอ่ะได้ประมาณ40หน่วยนะเนี่ย42หน่วย นะครับผมถ้าเราไม่ตี ประมาณนั้นประมาณนั้นเห็นปะมันก็จะเหลือเนี่ยได้มาทั้งหมด40กว่าโอ้โห40หน่วยคือเยอะมากเลยนะครับผมเนี่ยได้40หน่วยอ่ะถ้า stack เต็มอ่ะซึ่งดูของป้องกันเวทสิดูป้องกันเวทนะป้องกันเวทก็40เนี่ยเห็นไหม48ป้องกันเวท48ป้องกันกายภาพ55ดูของป้องกันดิฮะเนี่ยป้องกันเวท40อย่างเงี้ย เห็นปะอันเนี้ยชิ้นเดียวก็ได้ป้องกันเวท40แล้วนะครับถ้า stack เต็มนะstack เต็มนะครับผมก็คือค่อนข้างดีมากเลยสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะฮะใช้กับลองไปประยุกต์ใช้กันดูได้นะฮะต่อไปชิ้นนี้นะครับผมชิ้นนี้โอ้ผมไม่ต้องพูดถึงแล้วการโจมตีแบบปรับได้เนี่ยก็คือใช้ได้ทั้งเวทแล้วก็กายภาพอย่างตัวนี้เป็นตัวเวทนะครับผมก็ออกมาปั๊บเป็นตัวเวทผมก็ได้พลังโจมตีเพิ่มพลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้นมาเห็นปะพลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้นมานะครับผมไม่มีอะไรนะตัวนี้ผมอธิบายไปในเซตไอเทมโจมตีแล้วนะครับก็เป็นดาบฉะสวรรค์นะฮะถ้าเราฆ่าศัตรูได้เราจะได้ stack ตรงนี้ผมไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่ามันเป็นไอเทมเดียวกับไอเทมโจมตีนะครับผมนี่ไอเทมเดียวกันนะฮะไอเทมเดียวกันมันแค่มาอยู่ในช่องนี้เฉยโอเคเนาะผมได้อธิบายไปแล้วถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ลองไปดูในคลิปไอเทมโจมตีก็ได้นะครับผมไอเทมชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะฮะโจมตีแบบปรับได้นะฮะผมขอไม่อธิบายก็คือว่าอันนี้ผมพูดให้ฟังก็ได้การฆ่าหรือการช่วยเหลือเนี่ยจะลด cooldown ulti ลง 30% ประมาณนั้นแค่นั้นเลยนะครับผมเอาไว้ใช้กับ support ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกดแข็งนะครับผมกดแข็งก็ออกมาปุ๊บก็สามารถกดแช่แข็งได้ ส่วนความสามารถก็สามารถไปดูในคลิปโจมตีได้นะครับผมไม่ขออธิบายเพิ่มเราจะได้ไปกันไวๆสำหรับของเวทนะมาถึงของเจาะเวทกันแล้วนะครับชิ้นนี้นะครับผมชื่อว่าดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับดาบศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นของเจาะเวทที่ได้เจาะเวทค่อนข้างเยอะนะครับเจาะเวท 40% ของโจมตีเนี่ยจะเป็นปืนเจาะเกราะ 30% แล้วก็เมื่อโจมตีใส่กายภาพเนี่ยก็จะได้ 0.1 ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้เป็นของเวทนะครับเป็นของเวทเรามาดูที่ stack นะครับผมได้เจาะเวท 40% เลยนะครับผมเมื่อโจมตีศัตรูจะได้รับเจาะเกราะเวทเพิ่มเติม 0.1% ต่อแต้มป้องกันเวทต่อแต้มเท่าไหร่ไม่รู้ก็คือว่าถ้าเกราะเวทมันยิ่งเยอะไอตัวนี้ก็จะเจาะแรงขึ้นสูงสุดที่ 20% แต่ไอตัวปืนเนี่ยมันจะสูงสุดที่ 30% ก็ จะเป็น 60 ใช่ไหม ตัวนี้ก็เหมือนกัน 60 เหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามันจะได้ base เจาะเกราะมาที่ 40%เลย ไม่ได้ base เจาะเกราะที่ 30%เหมือนกับไอเทมกายภาพ คือมันจะเจาะเกราะเวทแรงกว่าไอเทมชิ้นนั้นชิ้นกายภาพ พอนึกออกไหมประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับผม แต่ว่าก็โดยรวมก็คือเจาะเวทนะครับผม ยิ่งเกราะเวทมันยิ่งเยอะ มันก็ยิ่งแรงนะครับ แค่นี้เลยนะครับผม มาต่อที่ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้จะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับก็คือ 3,000 เลยนะครับ พลังเวทสูงสุดนะฮะ ก็จะได้เนี่ยได้รับพลังเวทพิเศษ 21-35%นะครับตามเลเวล ยิ่งเลเวลเราเยอะพลังเวทเราก็จะยิ่งเยอะขึ้นอ่ะมาดูกันนะครับว่ามันเพิ่มคูณเปอร์เซ็นต์ยังไง ตอนแรกเรามีพลังเวทอยู่ที่ 54 ปกติถ้าเราออกของ 185 เนี่ยมันจะต้องเป็นถ้าเกิดว่าไม่ได้บวกพลังเวทเลยใช่ไหมมีอยู่เท่าไหร่นะ 54 54 บวก 185 185 พลังเวทเนี่ยต้องเป็น 239 นะครับผมพลังเวทต้องเป็น239ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้บวกอันนี้นะ แต่ว่าพอเราออกมาเนี่ยมันไม่ใช่นะครับผมพลังเวทเราจะเพิ่มเป็น 305 เลยนะครับเพราะว่ามันเอาไปคูณมันเอาพลังเวทเนี่ยไปคูณเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ 35%นะฮะเป็นไอเทมที่ออกแล้ว boost damage เวทได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้ต่อไปนะฮะเป็นไอเทมควบพลังงานควบแน่นนะฮะพลังงานควบแน่นนะครับก็จะเป็นมาดู stat กันก่อนพลังเวท 70 นะครับผมแล้วก็ได้ดูดเลือดผสมดูดเลือดผสม แล้วก็เพิ่มพลังเวท 5 แต้มหลังสร้างความเสียหายสามารถสะสมสูงสุดได้6 stack 1 stack จะทำได้ 0.4 วิก็คือถ้าเราเก็บ stack เร็วกว่านั้นไม่ได้ มันจะนับทุกๆ 0.4 วิเมื่อ stack เต็มแล้วเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายเวทอีก 12%เลยนะฮะ ถ้า stack เต็มเนี่ยคือมันจะแรงขึ้นอีกนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ได้ดูดเลือดผสมดูดเลือดผสมคืออะไรดูดเลือดผสมคือสามารถดูดเลือดได้ทั้งการโจมตีธรรมดาแล้วก็ skill ก็เรามาดูกันเลย ปกติเราจะมีคำว่าดูดเลือดธรรมดาดูดเลือดธรรมดาคือการโจมตีปกติโจมตีปกติดูดเลือดธรรมดาแต่ดูดเลือดผสมเนี่ยก็คือใช้ skill ก็ดูดเลือดเราตีธรรมดาเนี่ยเราก็จะดูดเลือด 20%เห็นไหมเราได้ดูดเลือด 20%แล้วก็เอฟเฟกต์สูบเลือด 20%เห็นไหมมันจะได้เหมือนกันเห็นไหมเอฟเฟกต์สูบเลือดคือดูดเลือดจาก skill นะเห็นปะถ้าผมขายทิ้ง ขายทิ้งไม่มีนะเอฟเฟกต์สูบเลือดท่านผู้ชมมองเห็นไหมเอฟเฟกต์สูบเลือดอะ ตรงเจาะเกราะเวทแล้วก็เอฟเฟกต์สูบเลือดแล้วก็ดูดเลือดอะพอเราออกตัวนี้มาเราจะได้เอฟเฟกต์สูบเลือดจะได้ทั้งเอฟเฟกต์สูบเลือดแล้วก็เอฟเฟกต์ดูดเลือดเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมได้ 2 อันเลย ก็คือเอฟเฟกต์สูบเลือดคือใช้ skill แล้วได้เลือดใช้ได้ทั้งเวทและกายภาพนะถ้าเราออกอย่างนี้แล้วเราออกอย่างนี้เอฟเฟกต์สูบเลือด 12% เอฟเฟกต์สูบเลือดก็จะกลายเป็น 32%ใช้ได้ทั้งเวทและกายภาพสูบเลือดนะครับผมสูบเลือดคือดูดเลือด skill นะฮะมาก็คือตีธรรมดาดูดเลือด skill ดูดเลือด skill เนี้ย ดูดเลือดเห็นปะแต่ skill ผมมันเบาไง เห็นไหมเลือดเลือดมันก็จะเด้งแต่มันไม่ขึ้นตัวเลขวะหรือว่ามันน้อยไปเบาไปเหรอนะฮะเลือดเลือดเด้งเรื่อยๆเห็นปะแต่มองไม่เห็นตัวเลขนะ หรือว่า damage เรามันไม่แรงวะ ไม่กู boost damage แรงๆก็ได้ นี่ไง มันเอ้ยแต่ใช้ skill มันไม่เห็นเลือดอะ แต่ว่าตีเงี้ยดูดอยู่เนี่ยเอฟเฟกต์สูบเลือดกับเอฟเฟกต์อันเนี้ยก็เป็นได้ดูดเลือดผสมเอาง่ายๆก็คือว่ามันสามารถดูดเลือด skill แล้วก็ดูดเลือดโจมตีปกติได้ 20% นะครับผมแล้วก็ stack ถ้ามันเต็ม 5 เราจะตีแรงขึ้นมา เป็น 600 ละเห็นปะเมื่อกี้เราตีเท่าไหร่ลองเอา stack หมดก่อนstack หมดแล้วปุ๊บเราตี 500 ประมาณ 540 พอ stack เต็มปุ๊บเป็น 600 เลย นะครับผมเป็น 600 เลย ก็คือว่ามันมี stack ตรงนี้ก็คือเมื่อ stack เต็มจะ สร้างความเสียหายเวทเพิ่มด้วยนะครับผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมชิ้นต่อไปนะครับก็เป็นคทาราชินีน้ำแข็งนะฮะคทาราชินีน้ำแข็งเนี่ยจะได้เอฟเฟกต์สูบเลือดเหมือนกันนะดูเห็นไหมได้เอฟเฟกต์สูบเลือดด้วยก็คือใช้ skill แล้วเด้งเลือดได้พลังเวท75ได้เลือดมา300แล้วก็ speed เคลื่อนไหว 7% นะฮะเมื่อสร้างความเสียหายใส่ฮีโร่เนี่ยชะลอพวกเขา 10% เป็นเวลา2วิสามารถทับซ้อนสูงสุดได้3ครั้งเอฟเฟกต์นี้มี cooldown 1วินาทีก็คือเราสามารถ spam skill อะไรก็ได้ระยะไกลซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตัวระยะไกล <laughs> มันจะ slow ศัตรูนะมันจะ slow ศัตรูก็คือมันเป็นเหมือนคาถา slow อะ slow 10% เป็นเวลา2วิslow 10% เดี๋ยวผมเอา bot ถ้าผม skill ปุ๊บเนี่ยมัน slow เห็นปะ slow อะเห็นไหม slow slow ก็คือใช้กับพวกที่ตัวที่โยน skill ไกลๆอ่ะก็คือมันจะ slow นะเนี่ยมันจะ slow นะนี่ก็คือคาถา slow นะครับผมประมาณนี้เลยไม่มีอะไรเยอะและเยอะแยะเลยนะครับชิ้นต่อไปนะครับก็เป็นคาถาแห่งเปลวไฟนะครับผมคาถาแห่งเปลวไฟเนี่ยได้ stack อยู่ที่พลังเวท775นะครับผม ดูแล้วก็มี max เลือดอีก400แล้ว speed เคลื่อนไหวออกมาก็วิ่งเร็วด้วยแล้วก็มีเอฟเฟกต์เผาไหม้นะครับผมแล้วก็เผาไหม้เป็นเวลา3วิก็คือเหมือน Agony อ่ะ Agony นะครับผมสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติม 1% เท่ากับHP สูงสุด สมมุติว่า HP ฝั่งตรงข้ามมีอยู่10,000เราก็จะสร้างความเสียหายสมมุติมีอยู่100สร้างความเสียหายอยู่ที่1มีอยู่1,000สร้างความเสียหาย10มีอยู่10,000สร้างความเสียหาย100ถ้าเริ่มมี10,000ก็สร้างความเสียหาย 1% นะครับผมเป็นเวลา3วิก็คือเผาไหม้ทีละ 1% 1% 1% นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์สู่ชีวิตนะครับการสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายเนี่ยจะลดการฟื้นฟูด้วย ตัดเลือดไอเทมชิ้นนี้คือตัดเลือดของสายเวทนะครับผมเรามาดูว่ามันทำงานยังไงนะครับเรามาดูว่ามันทำงานยังไงนะมันจะเผายังไงนี่ เห็นไหมเผาทีละร้อยทีละร้อย ถามว่าทำไมเผาทีละร้อยเพราะว่าเลือด อย่างที่ผมบอก เลือดเห็นไหม บอร์ดจู้หลงเนี่ยมีอยู่ประมาณ 9,400 ก็คือเกือบ10,000อ่ะก็คือเผา 1% นะมันจะเผาอย่างเงี้ยเห็นปะเหมือน Agony เลย เหมือน Agony เลย นะเผาแล้วก็จะลดการตัดแล้วก็จะตัดฮิวด้วยนะครับผมเพื่อเผาด้วยตัดฮิวด้วยค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับผมชิ้นต่อไปนะครับผมเวิร์งสไตเลียมเวิร์งสไตเลียมนะครับได้ลด cooldown 10ดูดเลือดผสม8นะครับดูเลือดผสมผมไม่ต้องอธิบายเนาะได้ทั้งสูบเลือดแล้วก็ดูดเลือดแล้วก็ได้ฟื้นฟู mana ดูลด cooldown แล้วก็หลังจากไล่ skill เนี่ยการโจมตีปกติครั้งถัดไปเนี่ยจะสร้างความเสียหายจริงพร้อมชะลอเป้าหมายเป็นเวลา40วินาทีนะฮะแล้วก็บวกพลังเวทก็คืออ่ะเอาง่ายๆออกมาเลยปุ๊บมันเป็นเหมือน อันเนี้ยถ้าใช้ skill ปุ๊บการโจมตีเข้าไปเห็นไหมจะมีมือฟ้า ตี โป๊ะเดี๋ยวนะ ตีโป๊ะเห็นไหม เห็นไหมมันจะมี damage ขาว เห็นไหมมันจะมี damage ขาวมันจะมีระยะเวลา cooldown นะระยะเวลา cooldown อยู่ที่5วินะครับผมไม่ได้ไวมากปุ๊บ cooldown ที่5วิเนี่ยอันนี้ไม่มาละ มัน cooldown 5วินะครับผมเนี่ยมาละ ก็คือถ้าความเสียหายจริงจะแรงได้เนี่ยก็ต้องมีพลังเวทเยอะๆนะพลังเวทพัน <laughs> ดู damage จริงกี่พันอะ 1,200ยิ่งพลังเวทเยอะนะครับ damage จริงจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ดูละกันนะครับผมใครอยากเล่นสาย damage จริงสายเวทลองเล่นพลังเวทเยอะๆแล้วก็เป็นสาย damage จริงได้นะครับผมโอเคไอเทมชิ้นนี้ไม่มีอะไรนะครับเหมาะสำหรับสาย skill ตีไอเทมต่อไปนะครับก็จะเป็นปีกโลหิตนะครับผมปีกโลหิตก็จะได้พลังเวท pure ๆเลยไม่มี stack อะไรเสริมเป็นพลังเวท pure ๆแต่ว่ามาดูที่เอฟเฟกต์นะครับผม เอฟเฟกต์นะครับจะได้รับโล่800นะครับผมซึ่งจะฟื้นฟูหลังโดนความเสียหาย20วิและได้รับความเร็วเคลื่อนที่30แต้มโล่ยังขณะที่โล่ยังอยู่ความเร็วเคลื่อนที่150แต้มเป็นเวลา1วินาทีหลังจากโล่แตกก็คือได้ทั้งความเร็วอ่ะถ้าโล่แตกเราจะได้ความเร็วเคลื่อนที่ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราดูนะ โล่แตก ความเร็วเคลื่อนที่เห็นปะแล้วรอ20วิรอ cooldown 20วิแล้วโล่จะเด้งขึ้นมานะครับผมก็คือเป็นไอเทมโล่อะแล้วโล่จะเด้งขึ้นมาเหมาะสำหรับแบบพวกที่อยากจะนัว fight นะฮะนัว fight จะรอ20วิปึ๊บ โล่เด้งขึ้นมาละ พอโล่เด้งขึ้นมาแล้วไงต่อพอเราโดนความเสียหายปึ๊บปั๊บปั๊บพอโล่หาย เราก็วิ่งเร็วนะครับนี่ไอเทมชิ้นนี้มีประมาณนี้เลยนะฮะชิ้นต่อไปนะครับก็เป็นกระบองสายฟ้านะครับผมกระบองสายฟ้านะครับก็จะเป็นเหมือน broomstick เลยนะฮะเหมือน broomstick ใน ROV ก็คือยังไงก็คือเนี่ยทุกๆ6วินะครับการใช้ skill ครั้งถัดไปเนี่ยจะแบบการระเบิดมันเขียนว่าจะสะท้อนอ่ะมันเขียนว่าจะระเบิดศัตรูทั้งหมดในระยะนะครับผมอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ เห็นไหมก็จะโดนตัวหลังด้วย <laughs> มันจะระเบิดนะครับผมมันจะระเบิดนะทุกๆ6วินะครับผมก็คือเป็น broomstick สาย poke นะใครที่แบบเป็นสาย poke ก็จะแบบ poke แรงขึ้นนะครับผมประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ broomstick ROV ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นชิ้นนี้เลยนะครับคทาอัจฉริยะลดป้องกันเวทนะฮะลดป้องกันเวทไงจะได้เจาะเวท10 หน่วยดูเหมือนไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่ว่าจะมีตัวนี้นะครับผมเอฟเฟกก็คือการสร้างความเสียหายแต่ใส่ฮีโร่เนี่ยจะลดพลังป้องกันเวท3บวก4แต้มนี่3บวก4แต้มนี่ถือว่าเยอะนะเหมือนเจาะเกราะอย่างสมมติว่า3บวก4ก็คือเจาะเกราะไปแล้ว7 <laughs> เป็นเวลา2วิสูงสุดได้3 stack นะฮะสูงสุดได้3 stack ก็คือเอา3ไปคูณ3 7 21ใช่ไหม3 7 21 3 7 21นะครับซึ่งไอ้วงเล็บบวก4เนี่ยไม่รู้ว่ามันบวกตามพลังเวทอันนี้ด้วยหรือเปล่าบวกตามเลเวลของฮีโร่ด้วยหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมขอลองออก ไม่ใช่ลอง reset hero สิ reset โอเค reset มันจะบวกการลดพลังป้องกันเวทตามเลเวลนะครับผมตามเลเวลสมมติว่าเราเลเวลมีแค่2เนี่ย เห็นไหมมันก็จะแบบวงเล็บบวก0แต่ถ้าเกิดว่าเราเลเวล15เลยนะครับผมเลเวล15เนี่ยเห็นไหมมันก็จะบวก4บวกลดเกราะไป4นะครับผมก็จะ stack สูงสุดได้3ครั้ง ก็คือเลเวลเต็มก็คือจะสามารถลดเกราะเวทได้ถึง 21 นะครับผม21 21 บวกกับอีก 10เจาะเกราะ 10 ก็เป็น 31 ซึ่งของป้องกันเวทท่านผู้ชมดูของป้องกันเวทมีป้องกันเวทอยู่แค่ 40 นะฮะต้องออก 2 ชิ้นน่ะต้องออก 2 ชิ้นนะ <laughs> ประมาณนั้นก็ stack ก็จะประมาณนี้ใครตัวไหนที่ทำ stack ได้ไวๆก็จะออกชิ้นนี้คุ้มนะฮะก็จะเป็น stack อย่างนี้ Stack มันไม่ขึ้นตรงนี้เนาะมันจะลดเกราะเวทเป็นเวลา2วิมันไม่ขึ้น stack ในนี้แต่ว่าเกราะเวทจะถูกลบไปเห็นปะท่านผู้ชมเห็นเกราะเวทมันลดไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมว่าเกราะเวทอยู่ตรงไหน เกราะเวทศัตรูอะ เห็นไหมลบ21เห็นปะครับ เห็นไหมมันจะลดเกราะเวทไป21นะครับผม แบบที่ผมคำนวณเป๊ะประมาณเนี้ยลดไป14ลดไป21ประมาณนี้นะครับเกราะเวทศัตรูนะครับก็ลบไปนะครับ21ก็เป็นสายที่พวกสายที่ทำ damage ทำ stack ไวๆตัวนี้ก็ออกกับสาย support ก็ได้อาจจะเป็นสายที่แบบเข้าไปนัว fight อะไรอย่างนี้ก็จะใช้ไอเทมชิ้นนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับผมมันจะลดเกราะเวทนะครับผม เราก็จะเวทแรงขึ้นนะฮะชิ้นนี้ประมาณนี้นะครับชิ้นต่อไปนะครับขวดแก้วโอซิริสนะครับได้ลบ cooldown ได้พลังเวทได้เลือดนะครับผมแล้วก็จุดเด่นคือ effect heal เมื่อร่าย skill นะครับจะมอบเกราะและ HP ของเป้าหมายต่ำกว่า 30% หรือน้อยกว่า 35% เนี่ย35% นะในระยะเวลา 3 วิพวกเขาจะได้โล่และลด skill ของผู้ร่ายลง cooldown 60 วิ เมื่อออกชิ้นนี้มานะครับก็จะได้รับ effect heal แล้วก็จะ heal เพื่อนแรงขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนเลือดต่ำกว่าเดี๋ยวนะอ่ะเนี่ยมันโดนหลอดตีนะฮะผมจะ heal ถ้าเลือดมันต่ำกว่า 35%
ただの羊飼いです。
เห็นไหมเนี่ยมันจะมีเกาะแบบนี้มานะครับผมเนี่ยของไอเทมชิ้นนี้นะเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นปะ มันจะมีเกาะขึ้นมานั่นเองนะครับผมมันจะมีเกาะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับจะเป็นเกาะเขียวๆนะครับแล้วก็จะเอฟเฟกต์นี้จะทำงานได้ทุก 60 วินะฮะผมเหมาะสำหรับพวกสาย support นะฮะจะเป็นเกราะแบบเหลืองๆขึ้นมาแบบเมื่อกี้นะครับผมชิ้นต่อไปนะครับชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผมชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นพลังเวทนะครับ75 บวก mana บวกลด cooldown นะครับผมแล้วก็ความเสียหายทุกๆ 800 แต้มนะครับที่ทำต่อศัตรูเนี่ยคำนวณก่อนลดความเสียหายนะจะอัญเชิญเทพสีเสื้อออกมาโจมตีศัตรูซึ่งจะสร้างความเสียหายเท่ากับ 8% ของ HP ปัจจุบันของเขาก็คือเป็นเหมือนทารอนไอเทมที่นี้ผมซื้อมาถ้าทำความเสียหายศัตรูมากกว่า 800ดูนะบึ้ม มันจะมีผีเสื้อเห็นไหมจะมีผีเสื้อวิ่งวิ่งออกไปนะสร้างความเสียหาย 8% น่ะเห็นไหมเห็นปะ500 400วิ่งออกไปนะเห็นปะ ทำความเสียหายใส่ศัตรูแล้วก็กับ คิดตาม HP ปัจจุบัน 8% นะถ้ามากกว่า 800 นะ เนี่ย 8% ปุ้งเห็นไหม700วิ่งวิ่งออกไปเห็นปะ 800วิ่งออกไป แล้วคนที่มันทำ skill บ่อยๆอ่ะ <laughs> แล้วไม่มี cooldown ด้วยนะ ไม่มี cooldown ด้วยนะ ไม่มี cooldown ด้วยนะ คือถ้าเกิดว่ามันแบบเป็นตัวที่แบบ skill ทีละพันทีละมากกว่า800เรื่อยๆเนี่ย คือมันก็ 8% 8% 8%ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วพวกสาย burst แต่พวกทำ damage แบบต่อเนื่องก็ได้นะ แบบให้มันครบ800อ่ะ ให้มันครบ800อ่ะประมาณนั้นอ่ะ ก็ได้เหมือนกัน โอเค ไอเทมชิ้นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าทำความเสียหายทุกๆ 800 แต้มเนี่ย จะสร้างความเสียหาย 8%นะครับของ HP ปัจจุบันของศัตรูนะครับผมหมดกันแล้วนะครับสำหรับไอเทมเวทนะครับท่านผู้ชมน่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะครับผมสำหรับไอเทมเวท ไอเทมชิ้นสุดท้ายก็ไม่เป็นไร เมื่อซื้อก็จะได้รับพลังเวทนะฮะ น่าจะซื้อ late game นะครับผมเหมือนกิน buff อะไรอย่างเงี้ยแบบรวยๆนะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะเป็นคลิปของพลังป้องกัน ซึ่งจะทำยากมากๆพลังป้องกันเดี๋ยวผมจะหาวิธีทำนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าการคำนวณมันเป็นยังไงนะฮะเจาะเกราะสะท้อนอะไรยังไงนะฮะก็มาดูกันนะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ใครชอบฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye